จังหวัดเชียงรายเตรียมจัดงานมหกรรมดนตรีชาติพันธุ์สีสันเชียงรายเฉลิมพระเกียรติด้วยศิลปะทางด้านดนตรีและส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงรายภายหลังจากประสบภัยธรรมชาติ นายมงคลสิทธิหล่อวัฒนธรรมจังหวัดเชียงรายได้เป็นประธานในการแถลงข่าวการจัดงานมหกรรมดนตรีชาติพันธุ์สีสันเชียงรายซึ่งจะได้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กันยายนนี้ที่บริเวณข่วงวัฒนธรรมสวนไม้งามริมน้ำกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายโดยจะมีกิจกรรมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระอัจฉริยภาพทางด้านดนตรีนิทรรศการดนตรีและศิลปะการแสดงของชาติพันธุ์การสาธิตแสดงเครื่องดนตรีแต่ละชาติพันธุ์และกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ที่ทรงมีพระเมตตาต่อชาติพันธุ์ต่างๆในพื้นที่จังหวัดเชียงรายด้วยศิลปะทางด้านดนตรีอีกทั้งเป็นการฟื้นฟูและส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงรายในช่วงหน้าฝนภายหลังจากจังหวัดเชียงรายประสบภัยธรรมชาติในหลากหลายรูปแบบด้วย ทั้งนี้จะมีชาติพันธุ์อาคาลีซูมงลาหูไตยา ไทยยวนไทยใหญ่ขมุไทยเขินไทยลื้อไทยยองลัวเมี่ยนดาราอั้งปะลองปะกาเกยอจีนห่อและชาติพันธุ์บีซูแสดงสลับสับเปลี่ยนกันไปตลอดของการจัดงานนอกจากนี้ยังมีการสาธิตเครื่องดนตรีและเพลงของชาติพันธุ์ต่างๆการแสดงและจัดจำหน่ายสินค้าทางวัฒนธรรมของแต่ละชาติพันธุ์ด้วย